สามกูรู
ครับ
แหมพูดถึงเรื่องของธนบุรีทีไรตบท้ายด้วย โผหุ้นทุกทีเลยนะ
ครับ
สามกูรูคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมจากบริษัทหลักทรัพย์ ASIA PLUS
ครับ
คุณวิกิต ธีรวรรณรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงและคุณกันหทัยศรัทธาจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ประเทศไทย
ครับ
ก็เป็นสามท่านที่ได้ไป ฉายภาพ ทิศทางตลาดหุ้นไทย ในงานสัมมนาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาด้วยเช่นกันนะครับทั้งสามเสียง
ครับ
นะต้องบอกว่าทั้งสามท่านละกัน
อือหือ
ประสานเสียงปีนี้ หนึ่งพันห้าร้อย จุดเนี่ยเห็นแน่ๆ
อ่า
แต่มันจะทะลุไปไกลขนาดไหน
อ่า
นะอันนี้ก็เดี๋ยวว่ากัน
ครับ ครับ
โอเคแต่ละท่านไฮไลท์น่าสนใจอย่างไร
ครับ ก็อย่างคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมนะฮะ ก็บอกว่าในแง่ของปัจจัยพื้นฐานของเราเนี่ยฮะ จะเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับ ในแง่ของเม็ดเงินของฟันโฟต่างชาติที่จะเข้ามานะฮะ ลักษณะของการขยับที่เร็วขึ้นในรอบนี้นะฮะ จากเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ในแง่ของการกระตุ้นนโยบายหรือว่านโยบายเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยกำลังมีการเติบโตขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ มองว่าในแง่ของ จุดรอยต่อการเปลี่ยนรัฐบาลหรือว่าการเปลี่ยนแปลงงบประมาณเนี่ยรวมถึงงบกลางที่จะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของรัฐบาลพอดีนะครับ ขณะนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่างบ หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาทเนี่ยก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของงบประมาณปี สองพันสิบแปด ที่จะเข้ามา ตรงนั้นนะฮะก็เลยมี มองว่าดัชนี หนึ่งพันห้าร้อย จุดเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะฮะ ส่วน ขณะที่ส่วนต่างของระหว่างพันธบัตรกับผลตอบแทนของตลาดหุ้นตอนนี้เฉลี่ยอยู่ที่ สิบ ปีย้อนหลังอยู่ที่ประมาณ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หากว่ากนง.มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้หากว่านะครับก็จะทำให้เป้าหมายในแง่ของดัชนีเนี่ยเพิ่มขึ้นได้อีก หกสิบ จุด ซึ่งก็เดิมเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ซึ่งหากว่ากนง.มีการปรับลดหนึ่งครั้งในเดือนธันวาคมนี้ก็เป้าหมายดัชนีจะขยับขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อยสิบ จุดด้วยกัน อันนี้เป็นเหตุเป็นผลจากคุณเทิดศักดิ์นะครับ เรื่องของนอกเหนือจากภาวะเศรษฐกิจด้วย แล้วก็จะมีเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยตรงนี้มันจะทำให้ผลักดันตัวดัชนีด้วยนั่นเองนะครับนะฮะ ขณะเดียวกันนะครับในแง่ของการลงทุนนะครับก็ทางคุณเทิดศักดิ์ก็มองในเรื่องของการลงทุนนะก็มีในแง่ของอันดับแรกคือหุ้นที่มี อี เอส จี Rating ตั้งแต่ A ขึ้นไปนะครับโดยธีมแรกนะครับก็เป็นธีมเรื่องดอกเบี้ยขาลงนะครับตรงนี้ก็แนะนำไว้อย่างตัวของ เอ พี นะครับหรือว่า Asian Property เนี่ยนะครับก็บอกว่า Dividend Yield เนี่ยเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็มีตัวหุ้นที่มี อี เอส จี Score นะครับอยู่ที่ สาม เอ ด้วยกันนะครับอันนี้ เอ็ม ที ซี เนี่ยก็แน่นอนนะครับว่าก็จะ มีตรงนี้ด้วยเหมือนกันอันนี้ก็แนะนำสองหุ้นนะครับที่มี อี เอส จี ระดับ A ขึ้นไปนะครับธีมต่อมาก็เป็นธีมที่ได้ประโยชน์จาก นโยบายของภาครัฐนะฮะที่ชัดเจนมากที่สุดแน่นอนฮะในกลุ่มของผู้ในกลุ่มของการบริโภคภายในนะครับ บี เจ ซี อันนี้ก็ถือว่าตัวนี้ได้ประโยชน์แล้วก็มีธีมเรื่องของ อี เอส จี Score ใน สาม เอ ด้วยนะครับแล้วก็หุ้นที่เป็น laggard กลุ่มนะครับนั่นก็คือตัวของคาราบาวกรุ๊ปหรือว่า ซี บี จี นะครับอันนี้ก็มี อี เอส จี Score อยู่ระดับ A นั่นเองอันนี้ธีมที่สองนะครับ ธีมที่สามของคุณเทิดศักดิ์ก็คือเรื่องของผลประกอบการที่จะเป็น all time high นะครับนั่นก็คือกรณีของ แพน บี Media นะครับที่มองว่าไตรมาสสามเนี่ยจะได้ประโยชน์จากเรื่องของกีฬาโอลิมปิกนะฮะที่เข้ามาแล้วก็มีการเติบโตตลอดในช่วงของที่ผ่านมาแล้วก็มีเรื่องของป้ายโฆษณาด้วยนะครับที่จะเติบโตแล้วตัวนี้ก็แถมด้วยของ อี เอส จี Score นะครับ ในระดับ Triple A หรือว่า สอง เอ นะครับอีกคู่หนึ่งนะฮะก็คือตัวของ บี อี เอ็ม นะครับก็จะถือว่าบริษัทเนี่ยมีโอกาสที่จะสร้างรายได้ใน all time high ได้อย่างต่อเนื่องในช่วงของไตรมาสสามนะครับเนื่องจากว่า มีช่วงของการเปิดเทอมนะครับแล้วก็มีแถมเรื่องของ อี เอส จี Score อยู่ในระดับที่ เอ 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 หรือว่า Triple A นั่นเองอันนี้ในธีมของคุณเทิดศักดิ์สามธีมด้วยกันนะครับ
ถัดมาก็จะเป็นทางคุณกันหทัยศรัทธา อันนี้ก็ชูหุ้นกลุ่ม laggard แถวสอง
ครับ
คุณกันก็มาจากทาง ซี จี เอส International ประเทศไทยก็ระบุว่าช่วงนี้หุ้นไทยเนี่ยกำลังเป็นขาขึ้น มีโอกาสที่จะขึ้นแตะระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้ในอีกไม่ช้า
ครับ
แม้อาจจะมีการย่อตัวลงมาบ้างในระยะสั้น
อือหือ
ส่วนกองทุนวายุภักษ์หนึ่งที่เข้ามาทยอยลงทุนในหุ้นไทยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม ก็คือวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็จะเป็นแรงผลักดันตลาดให้สามารถ ขยับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ต่อเนื่อง ทางนี้มองว่าหากดัชนีมีการหลุดระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดลงมาเนี่ยก็จะถือเป็นจุดเข้าซื้อ โดยเลือกหุ้นกลุ่ม laggard นะครับหรือว่าหุ้นแถวสอง จำนวน ห้า หลักทรัพย์ประกอบด้วย Central Retail Corporation หรือ ซี อาร์ ซี Land and House The Erawan Group Bangkok Chain Hospital รวมถึงตัวของ เอส พี อาร์ ซี ส่วนหุ้นที่เหมาะกับการเก็งกำไร นะครับก็มองหุ้นอย่าง Alpha X นะครับหลังจากที่มีการเดินหน้าทำโรงไฟฟ้าในสปป.ลาวนะครับก็น่าจะเป็นปัจจัยทำให้ราคาหุ้นคึกคักได้ในช่วงสั้น ซึ่งล่าสุดเองก็มีกำไรจากธุรกิจโรงไฟฟ้า พร้อมกับนะฮะตั้งเป้าที่จะมีการซื้อโรงไฟฟ้าเข้ามาเพิ่มเติมในพอร์ต อีกท่านหนึ่งคุณวิกิตธีระวรรณรัตน์
ครับ
ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยจากบัวหลวง บอกว่า หนึ่งพันห้าร้อย จุดนี้ทำไมนะแค่ปากซอยเหรอ
แค่ปากซอย
แล้วบ้านพี่เขาลึกไหมจากปากซอยเนี่ย
<laughs> ไม่ไม่น่าไม่น่าลึกนะไม่ลึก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 นะฮะ
ไม่ลึกใช่ไหม ก็คือถ้าคนพูดว่าแค่ปากซอยเนี่ยมันก็อาจจะบ้านอยู่กลางซอยหรืออาจจะค่อนไปทางปากซอยเฮ้ยอยู่แค่ปากซอยนี่เองใช่ไหมโอเคอ่ะ
เออ อ่า อ่า อ่าครับอ่านะครับอันนี้คุณวิกิตก็บอกว่ากรณีนี้มีหุ้นหลายตัวที่ตลาดเนี่ยมีการปรับขึ้นไปรอระดับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดไปแล้วนะครับขณะเดียวกันก็ยังมีหุ้นหลายตัวที่สามารถซื้อได้นะครับอันนี้ยกตัวอย่างกรณีของบริษัทบีกริมพาวเวอร์จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้นบีกริมนะครับอย่างที่บอกฮะ พันห้าร้อย จุดแค่ปากซอย ก็เน้นหุ้นที่ยัง laggard อยู่นะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าบางหุ้นเนี่ยก็จะอยู่ในดัชนีประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็เป็นจังหวะในแง่ของการซื้อนะครับนอกจากนี้ฮะกลยุทธ์ในการลงทุนเนี่ยหากว่ามีพอร์ตหุ้นสหรัฐก็ควรปรับลดลงมา ตลาดหุ้นสหรัฐมีโอกาสปรับฐาน และขณะเดียวกันฮะ เจ พี Morgan เนี่ยก็มองเศรษฐกิจสหรัฐมีความเสี่ยงที่จะติดลบเกิน สอง ไตรมาสด้วยกัน อันนี้ก็มองเป็นภาพว่าถ้าใครมีหุ้นในฝั่งของสหรัฐอเมริกาที่อาจจะลดพอร์ตลงมานะครับขณะเดียวกันฮะในเชิงของหุ้นไทยนะครับก็แนะนำอย่างที่บอกครับบีกริมตัวหนึ่งนะฮะที่มีแนวโน้มดีขึ้นเรื่อยๆจากโครงการโรงไฟฟ้า แล้วก็สองครับหุ้นของไทยคมนะครับซึ่งมองว่าราคายังไม่แพงนะครับบริษัทมีโครงการในประเทศอินเดียนะครับแล้วก็ช่วยในแง่ของการสร้าง upside ราคาในอนาคตได้อีกด้วย อีกหุ้นหนึ่งก็คือ ซี บี จี นะครับ ขอครับขออภัยครับ ซี จี บี นะครับอันนี้ก็เตรียมขยายเบียร์ในร้านนะครับ เซเว่นอีเลฟเว่นต่างๆ ตัวนี้ก็จะมียอดขายที่เพิ่มขึ้น และก็อีกหุ้นหนึ่งก็คือของของธนาคารก็คือ บี บี แอล นะครับหรือธนาคารกรุงเทพ อันนี้ก็เป็นอีกหุ้นหนึ่งที่ ดูแล้วก็น่าจะเป็นหุ้นที่ซื้อได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ
ขออภัยนะผมว่าที่พี่สุประชัยพูดว่าซี
ครับ เป็น
บี จี เนี่ย
อ่า
ถูกต้องแล้วแหละ
อ่า ซี บี จี ซี บี จี นะขออภัยนี่
ในสคริปต์ข่าวมันผิดเป็น ซี จี บี ก็คือกำลังจะหมายถึงว่า
ครับ ตัวของ
ตัวของเอ่อเบียร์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 อะไรนะเบียร์ยี่ห้ออะไรนะ
ของคาราบาวเขาอะเบียร์ควาย
เยี่ย เบียร์ควายใช่ไหม
เออเบียร์ควายเบียร์ควาย
ก็คือเขาจะมีการเข้าไปขายในร้านสะดวกซื้อ
อ่าซื้อมากขึ้น
ชื่อดังเนี่ยมากขึ้น
ใช่ใช่
เอ่อ ซี บี จี เนี่ย
อือหือ
คือคาราบาวเขาไม่ได้ผลิตเบียร์เอง
อ่าไม่ได้ผลิตเบียร์
ที่ผลิตเบียร์เนี่ยเป็นบริษัทส่วนตัว
ครับ
ของเจ้าของคาราบาว
อ่าของพี่เถียนของพี่เถียนอ่าที่รู้จักดีนะครับ
นะแต่คาราบาวเนี่ยเขาจะได้อานิสงส์คือคาราบาว as a listed company นะก็คือที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นเนี่ย
อือหือ ครับ
จะได้อานิสงส์ในแง่ของการผลิตบรรจุภัณฑ์ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่บรรจุภัณฑ์
ในแง่ของการผลิตขวด
ผลิตขวดแล้วก็มีเรื่องของฉลากอะไรต่างๆตัวนั้นนะครับ
โอเค
ฮะ
ก็ประมาณนี้นะขยายความกันให้เข้าใจอย่างถูกต้องถ้วนที
ครับ อืม ครับ